สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ฟิสิกส์รอบรู้กับครูจานะคะ ที่ผ่านมาครูได้พูดถึง 2 ปริมาณนักเรียนน่าจะได้ยินกันบ่อยๆนะคะ นั่นคือปริมาณสเกลาร์และปริมาณเวกเตอร์ 2 ตัวนี้เป็นปริมาณทางฟิสิกส์ค่ะ ปริมาณสเกลาร์มีเพียงขนาดอย่างเดียว เวลาที่เราจะรวมนะคะ ให้เป็นการบวกเลขธรรมดาค่ะ ส่วนปริมาณเวกเตอร์เป็นปริมาณที่มีทั้งขนาดและทิศทาง ซึ่งการรวมเวกเตอร์นั้นจะต้องรวมทั้งขนาดและทิศทาง เดี๋ยววันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับการรวมเวกเตอร์ค่ะ การรวมเวกเตอร์จะมีอยู่ 3 ประเภท 1. การรวมเวกเตอร์ใน 1 มิติ 2. การรวมเวกเตอร์ 2 มิติที่ตั้งฉากกัน และสุดท้าย การรวมเวกเตอร์ใน 2 มิติที่ไม่ได้ตั้งฉากกัน การรวมเวกเตอร์ใน 1 มิติ ในกรณีที่เวกเตอร์อยู่บนแนวราบทั้งหมด หรือแนวดิ่งทั้งหมด หากเวกเตอร์มีทิศทางเดียวกัน ให้นำขนาดมาบวกกัน เวกเตอร์ลัพธ์จะมีทิศทางเดิม เช่น เวกเตอร์ 5 หน่วยกับเวกเตอร์ 7 หน่วยมีทิศทางไปทางขวา ให้เอามารวมกัน 5 บวก 7 ได้ 12 หน่วยไปทางขวา และในกรณีที่เวกเตอร์มีทิศทางตรงกันข้าม ให้นำขนาดมาลบกัน เวกเตอร์ลัพธ์จะมีทิศเหมือนกับเวกเตอร์ที่มีขนาดมากกว่า เช่น เวกเตอร์ 5 หน่วยไปทางซ้าย และเวกเตอร์ 7 หน่วยไปทางขวา ผลลัพธ์จะได้เท่ากับ 7 ลบ 5 เท่ากับ 2 ไปทางขวา เมื่อสักครู่เราได้เรียนเกี่ยวกับการรวมเวกเตอร์ใน 1 มิติไปแล้วนะคะ ครั้งนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับการรวมเวกเตอร์ใน 2 มิติที่ตั้งฉากกัน ลำดับแรกให้เรารวมเวกเตอร์แบบหัวต่อหาง โดยที่เราจะได้ทิศทางคร่าวๆ ซึ่งทิศทางที่ชัดเจนเราจะสามารถหาได้จากสูตรการหามุมนะคะ จากรูปนะคะ เวกเตอร์ P ชี้ไปทางขวา และเวกเตอร์ Q ชี้ขึ้นด้านบน การต่อแบบหัวต่อหาง หมายถึงให้เรานำหัวของเวกเตอร์ P ไปต่อกับหางของเวกเตอร์ Q หลังจากนั้นวาดเส้นเวกเตอร์ลัพธ์ แล้วเขียนสัญลักษณ์เวกเตอร์ R ค่ะ นั่นคือทิศทางของเวกเตอร์ลัพธ์นะคะ ต่อมาเรามาดูสูตรการหาขนาดของเวกเตอร์ลัพธ์กันค่ะ เราจะใช้สูตร r เท่ากับ square root p กำลังสองบวก q ยกกำลังสอง โดยที่ r คือเวกเตอร์ลัพธ์ p และ q คือเวกเตอร์ย่อยค่ะ ส่วนสูตรการหามุมเราจะใช้สูตร tan เซตาเท่ากับ q ส่วน p เซตาในที่นี้คือมุมที่เวกเตอร์ลัพธ์กระทำกับแนวราบนะคะ เรียนรู้กันมาพอสมควรแล้วนะคะ เดี๋ยวเราลองมาทำตัวอย่างข้อนี้กันค่ะ จงหาขนาดและทิศทางจากการรวมเวกเตอร์ย่อยขนาด 3 หน่วยในแนวราบ และเวกเตอร์ย่อย 4 หน่วยในแนวดิ่ง นักเรียนลองคิดหาคำตอบด้วยตัวเองก่อนที่จะเลื่อนไปดูเฉลยกันนะคะ เฉลย เราจะหาขนาดจากสูตร r เท่ากับ square root p ยกกำลังสองบวก q ยกกำลังสองแทนค่า p และแทนค่า q เข้าไปเลยนะคะ จะได้คำตอบสุดท้าย r เท่ากับ 5 หน่วย และเราหาทิศทางจากสูตร tan เซตาเท่ากับ q ส่วน p เราจะได้เซตาเท่ากับ 53 องศา ข้อนี้ได้คำตอบว่าแรงลัพธ์มีขนาด 5 หน่วย และทำมุม 53 องศากับแนวราบค่ะ ในกรณีสุดท้าย การรวมเวกเตอร์ใน 2 มิติที่เวกเตอร์ไม่ได้ตั้งฉากกัน เราจะใช้วิธีต่อแบบหางต่อหาง หมายถึงให้นำเวกเตอร์ p กับเวกเตอร์ q ที่ไม่ตั้งฉากกันนะคะนำหางมาต่อกัน หลังจากนั้นลากเส้นขนานของ 2 เวกเตอร์ โดยจุดที่ตัดกันนะคะ ให้เราลากลูกศรของเวกเตอร์ลัพธ์จากจุดที่หางต่อหางนะคะ ไปยังจุดที่ตัดกันเราจะได้เส้นของเวกเตอร์ลัพธ์ r ค่ะ เรามาดูสูตรการหาขนาดของเวกเตอร์ที่ไม่ตั้งฉากกันนะคะ สูตรการหาขนาด r เท่ากับ square root p ยกกำลังสองบวก q ยกกำลังสองบวก 2pq cos เซตาโดยที่ r คือเวกเตอร์ลัพธ์ p คือเวกเตอร์ย่อย q คือเวกเตอร์ย่อย เซตาคือมุมระหว่างเวกเตอร์ย่อยนะคะ ในข้อนี้เราจะเห็นข้อสังเกตได้ว่า ถ้าเวกเตอร์ย่อยไม่ได้ตั้งฉากกัน เราจะบวก 2pq cos เซตาเพิ่มเข้ามาค่ะ สูตรการหามุมเราจะใช้สูตร tan อัลฟาเท่ากับ q sin เซตาหารด้วย p บวก q cos เซตาโดยที่ p และ q คือเวกเตอร์ย่อยเหมือนเดิมนะคะ เซตาคือมุมระหว่างเวกเตอร์ย่อย อัลฟาคือมุมที่เวกเตอร์ลัพธ์กระทำกับแนวราบค่ะ อย่าลืมกลับไปทบทวนเนื้อหากันด้วยนะคะ และในครั้งหน้าครูจะมาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องอะไร ไว้ติดตามชมกันนะคะ และอย่าลืมว่าฟิสิกส์อยู่รอบๆตัวเรา วันนี้สวัสดีค่ะ